สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกล้วยด่างนะคะ สั่งมา ด่างแดงอินโด มันได้มาแดงนี่ค่ะ แดงลำต้นนะคะ เนี่ย สั่งมาก็เลยมาปลูกลงกระถางดู ได้ได้แดงเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแดงใบริมแดง <laughs> แล้วก็ลำต้นแดง สั่งมาทางโซเชียล สั่งมาทาง เฟซบุ๊ก นะคะ นี่นะคะ ใบได้ใบเขาแบบ ก็รอลุ้นค่ะ รอลุ้นนะคะ ว่าเขาจะเขาจะแดงอะไร แต่ก็ได้มาอยู่ ได้แดงลำต้นแดงนะคะ เป็นลำต้นแดงแล้วก็ใบแดงนิดนึง ตรงนี้ค่ะ นี่คือกล้วยแดงอินโดนะคะ สั่งมาก็สั่งมาหน่อใหญ่อยู่ ได้สองเดือนแล้วค่ะเนี่ย เพราะเลี้ยงมานึกว่าเขาจะไม่ออกมาให้เห็นยอดเห็นใบ นี่ก็เห็นไหมคะ นี่คือแดงอินโด ตามที่เขาบอกมา แต่ก็ได้ก้านแดงอยู่นะคะ ก้านแดง ทางด้านหลังนี่ก็แดง เห็นไหมคะ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็แดง เนี่ย อ่า ด้านหลังตรงไหนเอ่ย นี่ด้านหลังแดงนะคะ นี่ด้านหลังแดง นี่คือแดงอินโดว่างั้นนะคะ เนี่ย ได้ ได้ก้านแดง ลำต้นแดง แล้วก็ด้านหลังแดง เขาบอกว่าแดงอินโด นี่นะคะ กล้วยด่าง กล้วยแดงอินโด ได้มาหน่อนึง มันก็เลยจะมาเป็นแดงอะไรก็มาลุ้นต่อนะคะ ได้แดงอินโดมานะคะ ก็ชื่นใจค่ะ เห็นเขา เห็นเขาเนี่ยก้านแดงอยู่ แล้วก็ริมแดง ให้ชื่นใจอยู่นะคะ สั่งมาทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ก็มีแอ่งน้อย เพื่อจะเลี้ยงน้ำเขาด้วยนะ ใส่น้ำไว้ ไว้ให้เขาซึมลง ลงในกระถางใหญ่นะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กล้วยแดงอินโดด้วยนะคะ ที่ kanchana p channel สั่งมา เห็นไหมคะ สวยมากเลย ออก ออกริมแดง ริมแดงให้เห็นนะคะ เนี่ย ริมแดงให้เห็นอยู่ ต้นแดงให้เห็นอยู่นะคะ โอเคนะคะ นี่ ปลูกใส่กระถางใหญ่ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย